หนี้แสนสองค่าใช้จ่ายเดือนละหมื่นเงินเดือนหมื่นสองเหลือใช้สองพันเขาปิดหนี้กันยังไงทำกันแบบไหนคลิปนี้มีคำตอบมีหนี้บัตร อีออน สามหมื่น เอส ซี บี สองหมื่น เค ดี ซี หนึ่งหมื่น เพิ่งออกรถมอเตอร์ไซค์มาอีก หกหมื่น ค่าเช่าบ้านอีกเดือนละ สี่พัน มีหนี้ทั้งหมดแสนสองค่าใช้จ่ายเดือนละหมื่นเงินเดือนหมื่นสองเหลือใช้ สองพัน เงินเดือนไม่พอใช้ต้องอาศัยกดเงินจากบัตรมาใช้เพิ่มตอนนี้วงเงินเต็มสมัครบัตรหรือสินเชื่ออะไรก็ไม่ผ่านตอนนี้เริ่มจะจ่ายไม่ไหวแล้วมาปิดหนี้แล้วไปเลือกคอนโดกับเสี่ยหนุ่มใจดีสิครับมีหนี้แสนสองค่าใช้จ่ายเดือนละหมื่นเสี่ยหนุ่มใจดีปิดให้แล้วไปผ่อนคอนโดทางเดียวเดือนละหกพันได้คอนโดใกล้ที่ทำงานเดินทางสะดวกเฟอร์นิเจอร์ครบผ่อนคอนโดเหมือนการเอาเงินไปหยอดในกระปุกออมสินผ่อนหมดมีเงินเป็นล้าน
Wow.
ดอกเบี้ยถูกกว่าเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกกว่าบัตรเครดิตตั้งสิบเท่าผ่อนบัตรเครดิตได้แต่ใบเสร็จใบแจ้งยอดเอาไปขายใครก็ไม่ได้ปล่อยเช่าก็ไม่ได้คนช่วยผ่อนก็ไม่มีหรือใครอยากจะปิดหนี้แล้วปล่อยเช่าก็มีการดูแลหาคนเช่าแบบครบวงจรผ่อนกับเช่าราคาพอๆกันเรามีหน้าที่เก็บค่าเช่าไปผ่อนธนาคารผ่อนไป ห้าถึงสิบ ปีเริ่มมองเห็นกำไรเพราะราคาที่ดินสูงขึ้นทุกปีรีไฟแนนซ์ top up วงเงินได้ขายต่อก็มีกำไรถ้ายังไม่ตัดสินใจทำตอนนี้ก็ยังต้องเช่าบ้านเขาไปเช่าเขาเท่ากับช่วยคนอื่นเขาผ่อนถ้าปล่อยประวัติเสียทำไม่ได้บ้านก็ยังต้องเช่าเขาเหมือนช่วยคนอื่นเขาผ่อนหนี้เกิดเดือดร้อนมาต้องไปกู้เงินนอกระบบดอกเบี้ยแพงหนักกว่าเดิมใครที่สนใจกดติดตามและคอมเมนต์ไว้นะครับอยากรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้เข้าไปที่โปรไฟล์เสี่ยหนุ่มใจดีจะมีลิงก์รายละเอียดขั้นตอนการปิดหนี้ให้วิเคราะห์ผ่านนัดปิดหนี้เลยทันที